ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงข้อธรรมที่ 49 จิตใจอันแน่วแน่ตั้งใจในสิ่งที่ทำนั้นย่อมพาตนไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ท่านทั้งหลาย จงเดินตามเรามาด้วยความตั้งใจแน่วแน่เถิด แล้วท่านก็จะมาถึงในที่สุด คือความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราทำสิ่งใด หากเราได้ตั้งใจอันแน่วแน่แล้วนั้น สิ่งที่เราทำย่อมไปถึง ย่อมได้รับความสำเร็จ การที่ลูกได้ตัดสินใจ เลือกทางเดิน คือทางแสวงหาความพ้นทุกข์ เมื่อลูกได้ออกแสวงหาความพ้นทุกข์แล้ว จงตั้งใจจริงเถิด ความตั้งใจจริงของลูกนั้น จะนำพาลูกมาสู่ความพ้นทุกข์ได้ในสักวัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในครั้งนั้นที่เราออกเดิน มาสู่เส้นทางของความพ้นทุกข์นี้ เรา ก็มีแต่เพียง ความแน่วแน่ตั้งใจเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดอื่น นอกจากนั้นเลย เราได้ตั้งใจว่าการออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ของเราในคราวครั้งนั้น จะได้นำพา ให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้ออกจากความทุกข์ คือการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย ความมุ่งมั่นตั้งใจ ของเรานั้น ก็ได้นำพาเราไปสู่ทางพ้นทุกข์คือความสำเร็จที่ได้รับมา ในที่สุด ท่านทั้งหลาย บัดนี้มีหนทางไว้ให้แก่ท่านแล้ว ท่านจงเดินตามมาเถิด ขอเพียงแค่เดินตามด้วยความแน่วแน่ ตั้งใจจริง แล้วท่านจะมาถึงในสักวัน ต่อไปข้อธรรมที่50ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มีเหตุที่ได้เตรียมเอาไว้ให้เป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว เพียงแค่ให้เราทำแต่สิ่งที่ดี ในที่สุดเราก็จะเป็นไปตามทางที่ดีนั้น ไปจนถึงซึ่งความสำเร็จความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย การที่เรามีจิตใจที่แน่วแน่แล้ว เรา ต้องทำแต่สิ่งที่ดี การไปสู่ทางพระนิพพานนั้น ต้องสร้างแต่ความดี ไม่ว่า จะด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจคือความคิด สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ต้องคิดดี พูดดี ทำดีทั้งหมด ความดีนั้นจะนำพาเราเดินตามสู่ รอยทางพ้นทุกข์ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้อยู่แล้ว หากผู้ใดที่จะหลงทางได้ ก็ต่อเมื่อ คนผู้นั้นได้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วย หากว่าลูกนั้นได้ทำแต่สิ่งที่ดี หนทางการไปสู่ทางพ้นทุกข์นั้นมีไว้เตรียมให้อยู่แล้ว ลูกย่อมไปถึงในสักวัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกทำความดีไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้คิด ไม่ได้สนใจอะไร ความดีอันนั้นของลูกแหละ ที่จะเป็นบันไดเป็นขั้นขั้น นำพาลูกมาสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จงตั้งใจทำความดีเถิด ไม่ว่าจะเป็นความดีที่เล็กน้อย หรือความดีที่มากหน่อย ความอดทนอดกลั้นในการทำดีด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ความดีทั้งหลายเหล่านั้น จะมาค้ำหนุนลูก โดยที่ลูกนั้น ไม่ต้องไปนึกถึงสิ่งใดอีก เมื่อเราทำไป ความดีนั้นจะกลับมาค้ำหนุนเราเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากวันนี้ลูกเป็นผู้ที่ทำดียังไม่เห็นความดีค้ำหนุน แปลว่าความดีนั้นยังไม่มากพอที่จะมาค้ำหนุนลูก แต่หากว่าลูกนั้นทำดีและมองเห็นสิ่งที่ดีนั้นบ้างแล้ว จงตั้งใจทำความดีเพิ่มขึ้นอีกเถิด ต่อไปลูกจะเจอแต่สิ่งที่ดีที่เข้ามาค้ำหนุนลูก โดยไม่มีสิ่งอื่นใดมาตัดรอน ส่วนบุคคลที่ทำดียังไม่เห็นความดีมาค้ำหนุนนั้น จงหมั่นเติมความดีให้มากขึ้นเถิด ความดีนั้นเติมไปเรื่อยๆ ถึงเวลาที่เต็มแล้ว เราก็จะมองเห็นความดีที่ทำไว้มาค้ำหนุนเอง ลูกทั้งหลาย ต่อไปเป็นข้อธรรมที่ 51 ผู้มีบุญย่อมมีความสง่างามอยู่ในตน ความสง่างามจากข้างในนั้น ก็จะพาตนไปสู่ความเชื่อมั่น เคารพนับถือของผู้อื่น และย่อมนำพามาด้วยสิ่งของอาหารทั้งหลายไม่ขัดสน ได้บำเพ็ญหาทางพ้นทุกข์มาให้ตนเอง และผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดเตรียมเสบียงเหล่านั้นด้วย ย่อมได้รับสิ่งที่ดีทั้งผู้ปฏิบัติ และผู้ค้ำชูในการปฏิบัติด้วย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นฝึกฝนตนให้เป็นผู้ปฏิบัติอย่างแท้จริง ให้เกิดพลังบุญมาจากกายภายในของเรา พลังบุญที่ซ้อนอยู่ในกายภายในของเรานั้น ก็จะทำให้ผู้อื่นรับรู้ได้ด้วยจิต เขาจะรู้สึกได้ว่านักบวชผู้นี้มีความน่าเคารพนับถือ มีบุญกุศลมากมายอยู่ในตน เขาย่อมปรารถนาที่จะถวายอาหารเป็นทานแก่เรา สิ่งที่นักบวชเราขาดไม่ได้นั้นคืออาหารที่เราจะต้องไว้ขบฉันในการบำเพ็ญ เมื่อมีญาติบุญทั้งหลาย ที่เขานั้นได้ถวายอาหารแก่เรา เมื่อเราไม่ขัดสนสิ่งใด มีกำลังในการบำเพ็ญ จิตใจไม่ฟุ้งไปในทางใดทางหนึ่ง เราย่อมถึงซึ่งความพ้นทุกข์ เมื่อเราไปถึงความพ้นทุกข์แล้ว อานิสงส์บุญ ความดี ในสิ่งที่เราได้พ้นทุกข์นั้น ย่อมส่งไปให้แก่ เจ้าของอาหารทั้งหลายเหล่านั้น ที่เขาได้จัดเตรียมเสบียงไว้ให้เราด้วย ทำให้เขาเหล่านั้น ก็ได้รับอานิสงส์บุญอันแรงกล้า ส่งผลให้ชีวิตของเขานั้น ก็ได้พบกับความสุขสงบเช่นเดียวกัน และในสักวันหนึ่ง เขาก็จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกันกับเรา บุคคล ที่เป็นนักบวชแล้ว แต่ไม่หมั่นฝึกฝนตนให้มีบุญอยู่ในตัว ไม่มีความสง่างามจากข้างใน ดูแล้วไม่น่าเคารพนับถือ บุคคลผู้นั้นย่อมขัดสนแม้อาหารที่จะขบฉัน เมื่อขัดสนไม่มีสิ่งใดมาค้ำหนุนตน ตนย่อมมีจิตใจที่เล่าร้อนเป็นทุกข์ เพราะขัดสนอยู่ คิดมุ่งหาแต่เรื่องจะเอาอะไรมาขบฉัน ตนนั้นย่อมไม่พบกับความสำเร็จ ย่อมไม่มีใคร ที่จะเตรียมเสบียงอาหารไว้ให้แก่ตน เพราะตนนั้นไม่มีพลังบุญมากพอ ส่วนบุคคลที่ได้เตรียมอาหารเสบียงไว้ให้บ้าง คนเหล่านั้นเขาก็ย่อมไม่ค่อยได้รับอะไรไป เพราะตนไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่ทำตนให้เกิดบุญ เหมือนแท้งน้ำที่แห้งแล้ง จะมีใครอาศัยดื่มกินได้ เปิดทีไรก๊อกน้ำก็แห้งไปทุกที ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเป็นนักบวช ควรสำนึกในตนอยู่เสมอ บัดนี้ตนทำอะไรอยู่ มีบุญมากพอแล้วหรือยัง มีพลังของความสุขแผ่ให้ ผู้อื่นที่เตรียมเสบียงให้บ้างหรือเปล่า เมื่อเราทำตน ยังไม่ดี จงหมั่นฝึกฝนให้ดีขึ้น เมื่อเราทำดีอยู่แล้ว จงแผ่ความดีนั้นไปให้แก่เขา ผู้ที่เตรียมเสบียงให้ด้วย เขาเหล่านั้นจะได้รับความสุขความเจริญเช่นเดียวกันกับตน บุคคลที่ไม่มีบุญนั้น ย่อมติดหนี้ ญาติบุญ ญาติธรรม ญาติโยมที่ได้จัดเตรียมเสบียงไว้ให้ เปรียบเสมือนเขาเอาของมาแลกบุญ แต่ตนไม่มีบุญให้แก่เขา ตนย่อมติดหนี้อาหารเครื่องนุ่งห่มสิ่งของเข้าของทั้งหลาย ที่เขานั้นนำมาถวาย เมื่อติดหนี้ต้องชดใช้ บุคคลผู้นั้นย่อมยังไปไม่ถึงความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงฝึกฝนตนให้ดีเถิด อย่าปล่อยตนนั้นให้เป็นผู้ขาดทุน อย่าปล่อยตนให้เป็นผู้เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ด้วยการไม่มีบุญให้แก่เขาเลย ลูกทั้งหลาย จงทำตนให้เป็นแท้งน้ำอันใสเย็นสะอาด บุคคลใดที่เปิดก๊อก ได้ดื่มได้กินได้ใช้อุ่นใจสุขสบายตลอดไป จงทำตนให้เป็นเช่นนั้นเถิด แล้วลูกจะกลายเป็นผู้ประเสริฐคือความพ้นทุกข์ พ้นจากวัฏสงสารนี้ขึ้นมาเอง การกระทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวของเรา หากเราทำให้มีบุญทำตนให้เป็นสุข ความสุขนั้นย่อมเกิดขึ้นในตัวเรา หากเราทำตนนั้นให้เป็นคนเร่าร้อน ไม่เป็นสุขจมอยู่แต่กับความทุกข์ ตนนั้นย่อมมีแต่ความทุกข์เร่าร้อนอยู่ในตน ลูกทั้งหลาย นักบวช จงเป็นที่พึ่งแก่ญาติโยมทั้งหลายเถิด ญาติโยม เขาก็เป็นที่พึ่งของนักบวชเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น จงอย่าได้เอาเปรียบญาติบุญที่เขามีความตั้งใจดีแล้วเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย เขาต้องการบุญจากเรา เรานั้นก็ต้องการอาหารจากเขา ซึ่งจะเป็นเสบียงในการเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ ฉะนั้นเรา จงอย่าเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เมื่อเราไม่เอาเปรียบผู้อื่น ผู้อื่นย่อมค้ำหนุนเรา บุคคลปลูกพืชในที่ใด ได้พืชมาก บุคคลผู้นั้นย่อมกลับมาปลูกบ่อยๆ บุคคลผู้ใดปลูกพืชในที่ใดแล้วแห้งแล้ง ไม่เกิดผล บุคคลผู้นั้นย่อมไม่มาปลูกด้วยอีก จงกระทำตนนั้นให้ดีเถิดลูกทั้งหลาย ผู้ที่เป็นนักบวช ผู้แสวงหาความพ้นทุกข์ จงระลึกรู้ถึงความดีข้อนี้ตลอดเถิด สาธุ